นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย มาพร้อมกับมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นก็คือโครงการคนละครึ่ง ซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่เกินเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ในส่วนของการแจกเงินเติมเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนและก็พี่น้องประชาชนกลุ่มทั่วไป กลุ่มที่อยู่ในระบบฐานภาษีนะคะ จะได้รับสูงสุดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังล่าสุดนะคะ ในส่วนของกระทรวงการคลังโดยคุณลวรณแสงสนิทยืนยันก่อนหน้านี้ว่าระบบพร้อมแอปพลิเคชันพร้อมเตรียมความพร้อมหากรัฐบาลสั่งการเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้ทันทีค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ โครงการคนละครึ่งวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชมและเตรียมที่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ใครได้อย่างไรได้แบบไหนต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่างไรติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีการจ่อเปิดโครงการคนละครึ่งและดูแลพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเติมเงินให้ครบในการใช้จ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทและในส่วนของพลังงานไฟฟ้านะคะแล้วก็มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีความคืบหน้าออกมานะคะจากคุณอนุทินชาญวีรกุลด้วยซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะในส่วนของคุณอนุทินชาญวีรกุลค่ะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยได้มีการหารือกับภาคเอกชนสภาอุตสาหกรรมนะคะถึงเรื่องประเด็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะก็มีการยืนยันออกมาจากคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีการเปิดเผยนะคะในการเข้าร่วมประชุมกับทางหอการค้าและก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะรวมไปถึงร่วมกับรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะว่าในส่วนของนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหากมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจะสามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะซึ่งนโยบายโครงการคนละครึ่งที่หลายคนกำลังจับตามองแล้วก็มาแรงในขณะนี้นะคะในส่วนของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาสามารถทำได้เลยเบื้องต้นก็คือกลุ่มแรกเฟสแรกผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะจะเติมเงินในลักษณะของ top up คือเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ใช้จ่ายซึ่งถ้าหากมองดูในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เดือนละ300 บาทอยู่แล้วใช่ไหมคะรัฐบาลก็จะเติมให้อีก700รวมเป็น 1,000 บาทในการใช้จ่ายสำหรับพี่น้องประชาชนส่วนรูปแบบรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมรอรายละเอียดหลังจากที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานอกจากนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในระบบภาษีพี่น้องประชาชนกลุ่มทั่วไปอายุ 16 ปีขึ้นไปที่จะขยายฐานอายุนะคะให้สิทธิโครงการคนละครึ่งอาจจะได้รับอยู่ที่ 1,200 บาทต่อคนค่ะแทน 1,000 บาทนะคะคุณผู้ชมแล้วเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร่งด่วนค่ะแล้วก็ในส่วนของ 4 เดือนนี้รัฐบาลจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะคะทั้งเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ ก็ต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งและลืมบอกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนานอกจากจะได้รับไร่ละ 1,000 บาทแล้ว ยังจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งรวมไปถึงพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้รับเงินพิเศษก่อนหน้านี้นะคะ 100-800 บาท ก็จะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งด้วยเช่นกัน เอาละค่ะ2เด้งแบบจุกๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รอมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากคุณอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนเลยค่ะ
มาเลยครับทางเทคนิคทำได้หมดนะครับวันนี้แพลตฟอร์มที่เคยสร้างไว้เนี่ยสามารถรองรับการ co-pay ที่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็ได้ครับ
มีข้อเสนอไหมคะว่าควรจะต้องปรับตรงไหนยังไงบ้างอะค่ะ ถ้าเพราะว่านายกประกาศแล้วว่าจะทำ
อันนี้เร็วไปนะผมว่าเดี๋ยวรับโจทย์จริงๆชัดๆว่าอยากได้แบบไหนเพราะว่าจริงๆเมื่อมันยังปรับรายละเอียดได้อีกเยอะนะครับร้านค้าสินค้าประเภทไหนที่อยากให้เข้าร่วมใช่ไหมครับเข้าร่วมได้เท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่แล้วรัฐบาลต้องการให้ใช้ต่อเดือนเท่าไหร่อย่างนี้ผมว่าอันนี้มันเป็นรายละเอียดแล้ว
เราจะใช้ผ่านแอปเป๋าตังเหมือนเดิมไหมคะ
ผมว่าทำนี้ถ้าเร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดและพร้อมครั้งที่แล้วอยู่บนแพลตฟอร์มที่อยู่บนเป๋าตังนะครับ
อันนี้ถ้ามีนโยบายลงมาก็คือสามารถทำได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทันทีนี้หมายถึงสักตุลาหรือว่ายังไงอะ
ก็ ผมว่าตุลาเป็นต้นไปได้นะระหว่างนี้ก็อาจจะถ้าชัดเจนก็จะมีการไปลงทะเบียนร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ